กรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 3 จังหวัดชลบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สหกรณ์วันละความ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอ ประเภทของสหกรณ์ สหกรณ์มีทั้งหมด 7 ประเภทได้แก่ 1. สหกรณ์การเกษตร 2. สหกรณ์ประมง 3. สหกรณ์นิคม 4. สหกรณ์ออมทรัพย์ 5. สหกรณ์ร้านค้า 6. สหกรณ์บริการ 7. สหกรณ์เครดิตยูเนียน พบกันใหม่กับรายการสหกรณ์วันละความได้ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ